สวัสดีครับอาจารย์นะครับ ก็ เดี๋ยวดูตัวอย่างข้อนี้อีกสักข้อหนึ่งนะครับน่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วล่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาทำงาน 13.4 นะครับ โอ้รูปอลังการมาก รูปเป็นแบบนี้นะครับ มีแท่งเหล็ก มีปลอกอยู่ แล้วก็มีสปริงล็อกเอาไว้นะครับ อูบ้าไปแล้ว ตัวนี้ 0.75 นะครับ ตัวนี้ให้ค่า K มาเท่ากับ 3 นิวตันต่อเมตรนะครับ ตัวนี้ระยะ y มีจุด A B C เอาละดูรูปนะครับ เขาบอกว่าตัวปลอกชุดนี้เนี่ยหนัก 2 กิโล โห ปลอกบ้าเลยว่าหนัก 2 กิโลนะ ดังรูปนะครับ ต่อเข้ากับสปริงที่มีค่า K 3 นะครับณตำแหน่งที่เป็น A ตัวนี้ ไม่ยืดนะครับ unstretched ก็คือตำแหน่งปกติของสปริง ถ้าเกิดตัวปลอกชุดนี้ถูกปล่อยนะครับ ให้ตกมาที่จาก A เนี่ย จากจุดหยุดนิ่ง A ตกลงมาตรงนี้นะครับ จงหาความเร่งณจุด C นะครับ แล้วก็หา normal force ครับ คือแรงปฏิกิริยา ที่ตัวแท่งกระทำกับตัวปลอกนะครับ ณจุด C โดยที่จุด C เนี่ย คือ 1 เมตรครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเราวาดเป็นแบบ 2 มิติก่อน ง่ายๆนะครับ เรามีแท่งอยู่ตรงนี้ เรามีปลอกนะครับ ตรงนี้คือสปริงโอ้ย ตรงนี้ นี่คือจุด B นี่คือจุด A นะครับ แล้วก็ตกมาตรงนี้ ตรงนี้คือจุด C ตรงนี้ 1 เมตร แล้วก็ยืดออกมาฟืดอย่างนี้นะครับ ว่าน่าเกลียดมาก ตัวนี้ 0.75 นะครับ สิ่งที่ถามก็คือความเร่งเท่ากับเท่าไหร่ที่จุด C นะครับ จุด C แล้วก็แรงปฏิกิริยาเท่ากับเท่าไหร่ งั้นสิ่งที่เราต้องหาก่อนก็คือ มันยืดเท่าไหร่ครับ สปริงยืดเท่าไหร่ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราคิดแรงสปริงไม่ได้ โอเค พอเราจะรู้ว่ามันยืดเท่าไหร่ปุ๊บเราต้องรู้ความยาวของเส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดรู้ความยาวของเส้นนี้ก็จะกันได้ เดี๋ยวเราลองเช็คมุมนิดนึงนะครับ พอดีว่าเลขมันเป็นเลขคุณตา ตัวนี้ 0.75 นะ ตัวนี้ 1 นะ เล็งดีๆเนี่ย 0.75 เนี่ยคือ 0.25 คูณ 3 นะ เล็งดีๆ 1 เนี่ยคือ 0.25 คูณ 4 นะ ดังนั้นมันเข้าสเกล 3 4 ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็น 5 แน่นอนนะครับ มันคือการทำมุม 3 4 5 ครับ มุมที่เราฮิตเหลือเกิน 3 4 5 โอเค ดังนั้นมุมเนี้ยคือมุม 53 ตัวนี้คือมุม 37 โอเคเนาะแต่ก็ขี้เกียจคิดมุมนะครับ ก็เป็น 3 4 5 เลยแล้วกันเนาะ ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น 0.25 คูณ 5 ครับ ดังนั้นความยาวชุดนี้ เป็น 1.25 เมตร โอเค คำถามก็คือระยะยืดสปริงเป็นเท่าไหร่นะ ระยะยืดสปริงก็คือจะเป็นระยะสุดท้ายนะครับ 1.25 เมตร แล้วก็ลบระยะเริ่มต้นคือตรงนี้ 0.75 นะครับ ดังนั้นระยะยืดสปริง เขียนตรงนี้ให้ ยืด สปริง ลายมือห่วยมากนะครับ ลบชุดนี้ก็เท่าไหร่วะ 0.5 มั้ง ใช่ไหม 0.50 เมตรนะครับ อย่างน้อยก็ได้ละระยะยืดสปริง ทีนี้ก็เขียนอะไรบ้างจากการมันเขียน free body ครับลูกพี่ เราเขียน free body ของปลอกนะครับ เขียนเป็นกลมๆก็ได้ครับง่ายๆตัวปลอกนี้มีอะไรกระทำกับมันบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือมีน้ำหนัก กดลงมานะครับปลอกชุดนี้หนัก2กิโล คูณ 9.81 เข้าไปได้เป็นนิวตันออกมานะฮะ ปลอกชุดนี้ เคลื่อนที่ลงมาตรงนี้หาความเร่งเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ปลอกชุดนี้มีแรงปฏิกิริยาครับ โอเค ใส่อย่างนี้ก่อน แล้วก็ปลอกชุดนี้มีแรงสปริงครับ Fs เท่ากับ KS ครับ โอเคก็น่าจะมีแค่นี้นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมองอย่างนี้นะแรงปฏิกิริยาปกติเราจะใช้วิธีการแบบเหมือนพื้น เข้าสู่ผนังอะครับแต่ว่าเซนส์ของตัวแรงปฏิกิริยาชุดนี้เนี่ยมันน่าจะไปทางนี้แน่ นะฮะเพราะว่ามันต้องสวนทิศกับ F นะครับ ตัวปลอกชุดนี้เคลื่อนที่ในแนวแกน y เท่านั้นไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวแกน x นะครับ ดังนั้นซิกมา fx จะเป็น0ส่วนซิกมา fy เท่ากับ may ครับ ตามสูตร ง่ายมาก โอเคมุมนี้คือมุม3 4 5โน้ตเอาไว้ก่อนนะครับเราทำ x ก่อนก็ได้นะครับ x ง่าย โอเค การตั้งต้นอย่างนี้นะครับ ซิกมา fx เท่ากับ0นะ เรารู้ระยะ s นะครับเราหา fs เท่ากับ ks มาเลยแล้วกันเนาะในหนังสือเนี่ยเขาจะเฉลยเป็นแบบติดตัวแปรนะครับเดี๋ยวเราทำแบบชีวิตง่ายๆโดยการไม่ต้องติดตัวแปรนะคูณไปแม่งเลยนะครับ ค่า k ของเราคือ3นะ ระยะยืดของเราคือ 0.50 นะครับดังนั้น fs คือ 1.50 นิวตัน ถูกไหมน่าจะถูกละ ค่า k เท่ากับ3โอเค นั้นตรงนี้ เท่ากับ 1.50 นิวตันนะครับ โอเค ดังนั้นจากตัวนี้ก็จะแตกแรงนะครับ เป็น 1.50 คูณ โทษนะครับ 1.50 คูณ 3 หาร 5 เท่ากับ 0.90 นะ ตัวนี้นะครับ 1.50 คูณ 4 หาร 5 ก็จะเท่ากับ 1.20 นิวตันนะ แตกแรงทุกอย่างเอาไว้ จึ๊บจึ๊บเป็น 3 ใช่ไหม3 5 15 3 4 12 โอเค คราวนี้แทนค่าต่างๆได้เลย ไม่ยากแล้วครับ ซิกมา fx เป็น 0 ก็จะมีอะไรมั่งอ่ะ แรงซ้ายเท่ากับแรงขวาก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะ จะก็จะได้ n เท่ากับ แรงขวาก็คือ 0.90 นิวตัน เอาแม่ก็ตอบได้เลยสิวะเนี่ยเอา ก็ตอบไปเลยนะครับซิกมา fy มีอะไรบ้างนะ ซิกมา fy วัตถุเคลื่อนที่ลงนะครับ ดังนั้นมี w แทนค่าไปเลยแล้วกันนะครับ ง่ายๆ2คูณ 9.81 แล้วก็มีแรงสปริงนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายลบ เพราะว่าสวนทิศกันอยู่ 1.20 นะ เท่ากับมวลนะครับ มวลหนักเท่าไหร่วะ โจทย์มันบอกมวลหนักเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ2 กิโล แล้วก็คูณความเร่งนะครับ โอเค ก็แทนค่าชุดนี้มาจะได้ความเร่ง เท่ากับ 9.21 เมตร per sec กำลังสองครับ พุ่งลง ตอบเลยเหรอ มันง่ายอย่างนี้วะ ง่ายไปเปล่าวะเนี่ย ถ้าเกิดจะหาความเร็วทำไง คิดต่อเลยแล้วกันนะครับ สั้นเกินไปวะ สมมุติถ้าเกิดจะหาความเร็วนะ ก็ไม่ยากนะครับ เราไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวนะอาจารย์เขียนอย่างนี้นะครับ v เท่ากับ u บวก at s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2 v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก2 as สมมุติว่าถ้าเกิดอยากจะหาความเร็วที่จุด C เป็นค่าเท่าไหร่เนี่ย ถ้าตัวนี้ไม่มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตัดสมการเวลาทิ้ง แล้วก็ใช้สมการนี้ เห็นไหม ความเร็วก็จะหาได้ เพราะว่ามันเริ่มจากจุดหยุดนิ่ง u เป็น0ไงA ก็รู้อยู่ตรงนี้ S ก็รู้ระยะที่มันเคลื่อนที่มาได้ก็คือ1เมตร ดังนั้นพวกนี้รู้หมดนะครับ หาความเร็วออกมาได้ ถ้าเกิดเขาถามเพิ่มนะ บังเอิญว่าโจทย์ตัวนี้เขาใจดีเขาไม่ถามความเร็วแล้วนะครับ เขาถือว่ายังไงซะเราก็คงรู้เรื่องแล้วล่ะ ประมาณนี้ครับ ดังนั้นตัวนี้มันจะมีอะไรยากวะเนี่ย ก็ โจทย์ข้อนี้ มันยากขึ้นมานิดหน่อยตรงที่ว่าคราวนี้มันมีเรื่องของสปริงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ ดังนั้น ก่อนที่เราจะเอามาคิดซิกมา F เท่ากับ ma อ่ะ เราต้องคิดระยะสปริงก่อน โอเค วิธีที่อาจารย์ทำจะแตกต่างจากวิธีในหนังสือนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในหนังสือเขาติดตัวแปรมายาวเลย แต่วิธีของอาจารย์เป็นวิธีแบบ แทนค่าไปเลยนะครับ เราจะได้ทำงานง่ายๆ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ไปแล้วครับ